คุณผู้ชมยังอยู่กับผมในรายการพลังพลเมืองครับวันนี้เป็นภาครายการพิเศษที่ เราได้ติดตามไปทำรายการร่วมกับกลุ่มกรีนนะครับนั่นก็คือการตรวจสอบการบริหารจัดการน้ำ ป้องกันภัยแล้งและน้ำท่วมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือภัยแล้งอะไรจะเกิดขึ้นในเวทีสนทนาเมื่อกี้เนี่ย ผู้ร่วมสนทนาทั้ง 4-5 ท่านได้พยายามเปิดประเด็นว่าแนวโน้มในปีนี้น้ำไม่น่าจะท่วมถ้าจับทางดูนะครับแต่สิ่งที่ตามมาคือภัยแล้งผมจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามการสนทนาในช่วงที่2ต่อครับ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเวทีเสวนาที่เรากำลังเฝ้าระวังการเกิดมหาอุทกภัยที่เราเหมือนกับคนกลัวน้ำไปแล้วนะครับคนไทยเนี่ยณเวลานี้เราก็จะไปดูกันในเมื่อเขื่อนสองเขื่อนเนี่ยนะครับก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ยังคงเป็นที่เฝ้าติดตามมองของสังคมไทยและก็บรรดานักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับก็ยังคงมองว่าเขื่อนสองเขื่อนเนี่ยนะครับจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเราไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันนะครับ คุณกิติศักดิ์ครับวางแผนไว้ยังไงปีนี้เอาง่ายๆว่าทั้งน้ำแล้งก็จะไม่ให้แล้งเนี่ยรัฐบาลเริ่มแล้วห่วงแล้วว่าแล้งก็จะไม่ให้แล้งต้องมีน้ำพอให้ประชาชนใช้สองคือไม่ให้ท่วมอีกต่างหากแล้วก็บอกเอ๊ะเขื่อนเนี่ยต้องคุณไปหาจัดการเราเองนะตอนนี้จากเดิมเนี่ยมากำหนดเลยนะว่าพร่องน้ำต้องให้เหลือ45แต่พอเจอปัญหาภัยแล้งเข้าก็เอางั้นคุณรับไปแล้วกัน เหมือนกับโยนให้แล้ว
ครับทางเขื่อนก็ มีการปรับนะครับเกณฑ์ค่าเฉลี่ยเกณฑ์ กำหนด การควบคุมของอ่างเก็บน้ำนะฮะตัวบนและตัวล่างเนี่ยก็กำหนดให้เหมาะสมกับ
ครับ
สภาพอากาศนะครับก็มีเกณฑ์ปรับเกณฑ์ข้อ1ก็คือปรับเกณฑ์ข้อ 2ก็คือ
ฮะ
มีการปรับ เป้าหมายที่1พฤษภาว่าจาก 45% เนี่ยก็บริหารตามความเป็นจริงณเหตุการณ์เมื่อ
หมายถึงว่า 45ที่ต่ำ ครับ
ก็ปรับไปเป็นประมาณ 53% ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยณเวลาเดียวกันเนี่ยก็อยู่ที่ 50% ซึ่งปีนี้ก็ดูว่าจะสูงกว่านะครับดูว่าจะสูงกว่าแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์สภาพอากาศ
ครับ ครับ
อย่างต่อเนื่องนะฮะเป็นวันต่อวันนะครับ
ครับ
ก็ มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชุมนะฮะกับหน่วยงานระดับนโยบายนะครับทุกวันอังคารนะครับเพื่อ ได้ปรับสถานการณ์ให้มั่นใจว่าสามารถจะมีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดู แล้ง
ฮะ
ที่จะผ่านพ้นไปเนี่ยแล้วก็ฤดูฝนที่จะมาใหม่เนี่ยฮะว่าให้ปลอดภัยต่อ
ครับ
ปัญหาเรื่องอุทกภัยน้ำล้นเขื่อนนะครับ
ครับ มีคำสั่งพิเศษอะไรไหมฮะ
ก็ไม่มีครับ สั่งพิเศษไม่มี
เอางวดนี้เอาอยู่
ก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับ
ธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถจะไปคาดการณ์อะไรได้มากมายเพราะว่าภาวะ อากาศของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง มากนะครับ
อะไรที่ห่วงที่สุดคือทำให้งานเราทำงานยากที่สุด
ก็คงจะเรื่อง บริหารจัดการเรื่อง คำสั
อืม่
งนโยบายนะครับคำสั่งนโยบายซึ่ง
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีการ กิจกรรมการใช้น้ำแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่ตรงกัน
อืม
อย่างเช่น เดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยก็ยังห่วงเรื่องการเกี่ยวข้าว ในภาค
ครับ
กลางนะฮะ ซึ่ง เขื่อนจะพร่องน้ำก็ มี เงื่อน
อืม
ไขในการพร่องน้ำซึ่ง
อืม
อาจจะทำให้การตัดสินใจ
อืม
ของ ในฝ่ายนโยบายเนี่ย ล่าช้า
ครับ
กว่า ที่ควรจะเป็น
อืมรัฐบาลสั่งมาอย่างหนึ่งนักการเมืองในพื้นที่เข้ามาทำอีกอย่างหนึ่งมีบ้างไหมฮะ คือเข้ามาโอ้โหคุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้
สำหรับที่เขื่อนสิริกิติ์เองเนี่ยยังไม่มีฮะก็มีแต่พี่น้องประชาชนเองนะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามแล้วเราก็เป็นข้อมูลในการ
อืม อืม ครับ
feedback ที่จะเข้าไปสู่คณะกรรมการระดับนโยบายนะครับ
อืม
เข้าไปก็มีเช่นนั้นนะครับ
ครับ คุณสุวิชัยฟังแล้วเป็นไงสบายใจขึ้นไหมครับพอมาดูแล้วอย่างเงี้ย
คือผมไปดู จริงๆได้ไปดู สถิติปีต่อปีนะครับแล้วก็
ครับ
การคาดการณ์นะครับรวมทั้งการเฝ้าระวังโดยคณะกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มของสถานการณ์น้ำเนี่ย ผมก็ให้เครดิตนะครับถือว่าเป็นการปรับตัว เป็นความพยายามของภาครัฐที่จะบูรณาการ
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆก็คือ มีกลไกการทำงานที่มันเป็นจริงแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นจริง
อืม
นะครับเช่น การให้นโยบายจากฝ่ายการเมืองมาว่าปีนี้ต้องปรับ ระดับน้ำ ในเขื่อนแค่45พอมาดูสถานการณ์จริงเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องปรับขึ้นอีก
อืม อ่า อ่าฮะ
ผมก็ยังห่วงเรื่องของความช้าไปหรือเปล่าว่าปล่อยไปเยอะแล้วใช่ไหมฮะแล้วจะแล้งจะอยู่ไหมอะไรแบบนี้
อ่าฮะ ครับ
ก็ยังดีไม่สายเกินแก้
อืม
ก็มั่นใจระดับหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายมันก็คงต้องดู สภาวะ ภูมิอากาศหรือภัยธรรมชาติที่มันผกผัน
ครับ
ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวแปรที่ผมคิดว่าเราคาดการณ์ยาก ฉะนั้นเฉพาะหน้าทุกหน่วยงานถ้าทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็โปร่งใสให้ประชาชนก็มีส่วนร่วมเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน
อืม
นะครับเอาอยู่ขนาดไหนก็เอากันแต่ว่า
อืม
ถ้าแบบให้ทุกเรื่องเป็นการเมืองเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าความล้มเหลวในการบูรณาการจัดการน้ำเนี่ย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องการเมืองเข้ามาปนซะจนทั้งระดับชาติท้องถิ่นนะฮะมันเละไปหมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ผมคิดว่า สังคมก็ต้องเก็บรับบทเรียนแบบนี้นะครับ
ห่วงอะไรเป็นพิเศษไหม ขอท่านหน่อยก็คือ
ผมเหรอครับ ผมไม่ได้ห่วงอะไรเลยถ้าพูดถึงเรื่องน้ำดินฟ้าอากาศผมห่วงเรื่องธรรมชาติที่มันเปลี่ยนไปมาก
อืม อืม
อันนี้เป็นโจทย์ที่มัน ไม่ว่าจะฝ่ายการเมืองฝ่ายประชาสังคมธุรกิจเอกชนสื่อมวลชนเองก็ต้องเอาเรื่องนี้เป็นวาระมากขึ้น
ครับ
ไอ้ ภัยธรรมชาติหรือการคาดการณ์การพยากรณ์ลมฝนฟ้านี่มันทำได้ยากมากขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันต้องอาจจะต้องสร้างองค์ความรู้กันใหม่หรือเรียนรู้กันใหม่นะครับ
ฮะ ครับพี่พิภพ มีประเด็นหนึ่งที่ผมดูว่าการเอาจริงเอาจังมันก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่เมกะโปรเจกต์ซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่ในเชิงของที่เราเห็นภาพที่ในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยเรารถผ่านมาก็ยังเห็นสันดอนอยู่กลางแม่น้ำ เห็นพี่น้องยังนายังแห้งแล้งน้ำไม่ค่อยจะมีข้าวตายกันก็เยอะนะฮะแล้วก็มาฟังเรื่องของเขื่อนมาดูแล้วเนี่ย พี่มีความวิตกกังวลอย่างอะไรเสนอเนี่ยการบริหารจัดการนะ
คือเอาประเด็นแรกก่อนนะฮะเรามาด้วยภาพว่าเขื่อนเป็นจำเลย
ครับ
โดยการเมืองและสังคมสร้างให้เป็นจำเลย เมื่อเรามาฟังการบรรยายทั้งสองเขื่อนเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์
น่า ครับ
ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเขื่อนเนี่ยหนึ่งมีองค์ความรู้พอ
ครับ
เครื่องมือพอ นะแล้วก็มีการเพิ่มเครื่องมือใหม่ๆ ที่ไปตั้ง ตั้งแต่เหนือเขื่อน
นั่นเพิ่งได้ยินนะเพิ่งได้ยินชื่อ
แล้ว
สถานีโทรมาตรครับ
อะไรนะครับ
สถานีโทรมาตร
สถานีโทรมาตรก็คือจับภาวะ ฝนที่ตกลงมา
อ่า
ใช่ไหมฮะยาวแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ผลจำนวนน้ำ
ครับ ความชื้น ใน
ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรอีกนะ
ปริมาณความสูงของน้ำครับ
ครับ
ระยะทางการเดินทางของน้ำกระแสมวลน้ำที่เดินทางครับ
อ่า อ่า
ซึ่งสามารถเครื่องมือนี้สามารถจับได้ถึง3วัน
ครับ
นะแล้วก็สามารถจะมาบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่อง ความสามารถและ องค์ความรู้และการเอาจริงเอาจังของพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและผู้รับผิดชอบเขื่อนเนี่ย
อืม
ผมไม่มีปัญหา
ครับ
นะฮะผมเชื่อมั่นแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าอันที่หนึ่งก่อนความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ
ครับ
สองอย่างที่เราพูดไปแล้วว่าปรากฏว่าการสร้างเขื่อนแต่ไม่ได้ดูแลป่าเหนือเขื่อน
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของการบริหารเขื่อนแต่วันนี้เขื่อนรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบด้วย
อ่า อ่า
ถึงแม้จะสายไปสักหน่อย
ครับ
ว่าจะต้องไปดู
อ่า
แหล่งต้นน้ำนะที่จะทำให้การชะลอการไหลของน้ำที่มาจากความแปรปรวนของธรรมชาติช้าลง
ครับ อืม
เพราะถ้าไม่ทำตัวนี้นี่เขื่อนก็รับน้ำไว้ไม่ไหวใช่ไหมงั้นความแปรปรวนของธรรมชาติและการที่ป่าเหนือเขื่อนเนี่ยถูกทำลายไปมากเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้การควบคุมน้ำเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพดีพอแล้วต่อมาก็คือปัจจัยเรื่องการเมือง
ครับ อืม
นโยบายทางการเมืองตอนนี้กำลังอยู่ว่าจะสู้กับน้ำท่วมหรือจะสู้กับภัยแล้ง
อืม
ความรู้ของการเมืองนักการเมืองและนักวิชาการที่ห้อมล้อมของนักการเมืองมีพอไหม
ครับ
เพราะคำสั่งและนโยบายจะมาที่เขื่อน
ที่
ที่เขื่อนตอนนี้เราแน่ใจว่าความรู้พอ
แต่เมื่อกี้นี้บอก
ในสิ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
รวมทั้งการใช้เงินก้อนใหญ่ในเมกะโปรเจกต์
อืม
นะซึ่งเดิมทีวางไว้ว่าจะใช้ไปสำหรับเรื่องน้ำท่วม
ครับ
นะฮะแต่นี้พอขยับมาเรื่องจะเกิดภัยแล้งแล้วจะขยับไอ้เมกะโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์เราก็รู้อยู่แล้วว่าโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม ภัยแล้งฮะ ครับ
มักจะมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือกินหัวคิวอันนี้เป็นธรรมชาติของการเมืองไทยซึ่งทำให้คำสั่งต่างๆและนโยบายต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มันผิด บิดเบี้ยวไป
ครับ
รวมทั้ง สิ่งที่ผิดพลาดมาในอดีตในการที่เอา
อืม
อุตสาหกรรมใหญ่ๆ
ครับ
ไปอยู่ในหนองน้ำพูดกันง่ายๆหรือในทุ่งนาอย่างเช่นอยุธยาอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็เกิด ปัญหาในเรื่องทางเดินของน้ำ
ครับ
นะแล้วก็ต้องไปอยู่ในแหล่งน้ำท่วมตอนนี้ก็มีการสร้างกำแพงการล้อมรอบแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
มันก็จะกันน้ำส่วนหนึ่งไปยังที่ของประชาชนที่ไม่สามารถ
ครับ
กันน้ำได้ อัน ต่อไปก็คือเรื่องทางเดินของน้ำ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งปรากฏว่าครูลำคลองและแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ใต้เขื่อนลงไปเนี่ยผมคิดว่าถูกละเลย มานานปีแล้ว
ฮะ
นะผมเป็นคนอยู่ใต้เขื่อนรวมทั้งคูคลองถนนหนทางที่ไปขวางทางน้ำ อันนี้ก็ต้องรัฐบาลต้องพูดมาให้ชัดว่าแผนนี้จะแก้ใหญ่ยังไง
อืม
นะไม่ใช่ไปทำแต่เรื่องเมกะโปรเจกต์หรือไปเอาใจเฉพาะ กลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆไม่ให้ย้ายฐานหนีไปเพราะความผิดอันเนี้ยมันเป็นความผิดซึ่งสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ BOI ในการที่ให้ทุน
เชิญชวนนักลงทุนเข้ามา
เชิญนักลงทุนไม่ให้เสียภาษี
ฮะครับ
ละเว้นยกเว้นภาษีแต่ให้เขาไปอยู่ที่หนองน้ำ
ให้สิทธิพิเศษ ครับ
นะฮะให้ไปอยู่ที่ทุ่งนาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นไม่เป็นไรวันนี้เรามาที่เขื่อน
อืม
เราก็ทำให้มั่นใจ
ฮะ
ในเรื่ององค์ความรู้ของเขื่อน
ครับ
แต่ก็ต้องตั้งคำถามไปที่รัฐบาลนโยบายคุณจะเอาอย่างไงแน่
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำเรื่องระยะยาวเยอะแยะซึ่ง
อืม อืม
พอมาตรงนี้ปุ๊บเมื่อฟังการบรรยายของผู้รับผิดชอบเรื่องเขื่อนสิริกิติ์ก็เห็นว่าได้มองไปไกล
อืม
และแต่ไม่สามารถเป็นผู้กำหนดนโยบายได้
ครับ
ทำเท่าที่ตัวเองจะทำได้คือไปให้การศึกษาประชาชนไปเปลี่ยนเรื่องการใช้พืชหมุนเวียนไปเริ่มริเริ่มการปลูกป่าโดยเฉพาะที่จังหวัดน่านอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
อันนี้ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเข้าใจและมั่นใจ ในคนทำงานในการไฟฟ้ามากขึ้นคราวนี้ก็ต้องไปถามรัฐบาล
นี่ประเด็นที่ผมฟังดูเนี่ยมันมีประเด็นใหม่เยอะนะในการมารับฟังครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแล้วก็ประเด็นเรื่องของดูเหมือนก็จะเป็นห่วงบรรยายว่าในส่วนของน้ำที่เข้ามาในอ่างหรือจะไม่เข้าในอ่างเนี่ยมันก็มีสภาวะแปรปรวนทางธรรมชาติ พี่อยู่ในงานของ NGO มาแล้วเนี่ยคือพอมาฟังอย่างนี้แล้วมันมีอะไรวิตกกังวลไหมครับว่าจะ เห็นเรียกร้องว่าน่าจะให้ภาคประชาชนเข้ามา
ที่ต้องก่อนเป็นความรู้เป็นขนานกัน
มีส่วนร่วมมากขึ้น อืม
ระหว่างการไฟฟ้ากับภาคประชาชน
ครับ อ่า
มันขนานกันแล้วก็จะไม่ยอมมาเจอกันนะแต่วันนี้หลังจากที่ทางคุณสิริชัยไม้งามประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปร่วมกับภาคประชาชนรวมทั้งสหภาพอื่นๆด้วย
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็พนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ไปร่วมกับภาคประชาชนมากขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้ที่มันขนานกัน
ครับ อืม
นะความเห็นที่มันแตกต่างกันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มที่จะมาบรรจบกัน
ครับ
คำว่าบรรจบกันคือมาพูดคุยกัน
ฮะ
มาแลกเปลี่ยนกัน นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยภาคประชาชนกับภาคการไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานร่วมกันเรามีปัญหาอย่างเนี้ยเราจะจัดการกับภาครัฐและภาคทุนได้อย่างไรเท่านั้นเอง
ฮะ ครับ อืม <laughs> คุณสิริชัย พอมาขณะนี้เนี่ยพอเราได้มาสัมผัสกันแล้วได้มีการพูดคุยแล้วเนี่ย ในส่วนของสหภาพยังต้องทำอะไรอีกเพิ่มเติมไหม
ครับก็ในฐานะที่เป็นองค์กรตัวแทนพนักงานนะครับเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะเดี๋ยวนี้นะคือตัวผู้บริหารที่ทำงานตามหน้าที่เนี่ยดูเหมือนว่าจะเกรงใจจะพูดจากจาอะไรก็ไม่ค่อยถนัดดูเหมือนกันนะผมก็เลยบอกเอ๊ะทางตัวสหภาพเองจะเล่นบทยังไงเนี่ย
ก็ สหภาพนะครับผมคิดว่า เราเองก็ รู้ว่าองค์กรเราทำงานยังไง
ครับ
นะครับ เราก็ต้องพยายามแสดงความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
นะครับที่จะต้องให้เห็นว่า เรื่องของการบริหารจัดการเขื่อนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวน้อยประสบการณ์คนการไฟฟ้าเนี่ย30 กว่าปี
อืม
ที่สะสมมาเนี่ย แต่เพียงแต่ว่า ทุกอย่างไม่ใช่การไฟฟ้าจะถูกทั้งหมด
ครับ
เราเองก็ควรจะเปิดพื้นที่ที่รับฟังพี่น้องประชาชน นะครับเพื่อจะนำมาปรับปรุง นะครับให้ดีขึ้น สุดท้ายคือความเชื่อมั่นของประชาชน
ฮะ
ว่ากผ.ที่ผมเรียนครับว่ามีความเป็นมืออาชีพนั้นเนี่ย เราถึงแม้เรารับนโยบายนะแต่บางครั้งบางเรื่องเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความมั่นคงของ เขื่อน นะครับนี่คือสิ่งที่เราเองต้องตัดสินใจนะครับ
ครับ
มันต้องมี การบริหารจัดการในระดับหนึ่งที่รับนโยบายเนี่ยเราไม่ปฏิเสธ
ฮะ
แต่ไม่ให้รับอย่างเดียว อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องเสนอภาครัฐไปเพื่อที่ได้ปรับนะครับให้เหมาะสม
ครับ
นะครับและที่สำคัญผมเรียนครับว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่ใช่กผ.เป็นคนตัดสินใจ
อืม
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึง10 กว่าหน่วย
ครับ
น้ำแล้งก็มีคณะกรรมการ นะครับ
เป็นคณะกรรมการที่เข้ามาบริหารจัดการน้ำ
เป็นคณะกรรมการเข้ามาบริหารจัดการน้ำ
ฮะ
นะฮะเราก็เป็นเพียงแค่หนึ่งองค์กร
ฮะ
นะครับก็ต้องฟังความเห็นขององค์กรต่างๆนะครับ
ครับ ฮะ
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าสหภาพแรงงาน ก็เป็นกระบอกเสียงอันหนึ่งนะครับที่ตอนนี้อาจจะต้องใช้มากขึ้น
ครับ อืม
ไม่ใช่ให้ฝ่ายการเมืองลุกแล้วก็ฝ่ายบริหารไม่ตอบ
อืม
นะครับเราเองกว่าจะมาแก้ ทุกอย่างมันก็ไป
ฮะ
จนบางครั้งประชาชนก็ไปฝังใจแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับก็นี่คือสิ่งที่เราได้คุยกันเบื้องต้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่ห่วงอยู่ก็คือเรื่องของการที่จะทำอย่างไรไม่ให้เกิดสภาวะความเสียหายที่เกิดจากภัยพิบัติทางเรื่องของอุทกภัยหรือฝนตกนะครับแล้วก็เราก็กลัวกันจังเลยนะครับแล้วก็พอภัยแล้งเนี่ยเราก็กลัวกันอีกสุดท้ายการบริหาร ทั้งน้ำท่วมทั้งภัยแล้งคนที่แย่ที่สุดก็คือชาวบ้านอีกนะครับดังนั้นเองก็เป็นเรื่องที่เราพยายามติดตามเรื่องนี้แล้วก็เพื่อที่จะให้สังคมสบายใจได้ขึ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของความรู้ของคนที่ทำหน้าที่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เรากำลังติดตามไปก็คือเราได้ข่าวมา <laughs> เอ๊ะอยู่ๆแล้วเนี่ยมาติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วอยู่ๆเอ๊ะเขื่อนจะไม่ได้อยู่ในกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมันก็คือการบริหารจัดการน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในข้อสรุปนะครับว่าในส่วนของปีนี้เนี่ยปีปลายปีนี้ฤดูน้ำเนี่ยนะครับน้ำจะท่วมไม่ท่วมอีกและรวมไปถึงเขื่อนนะครับจะไปอยู่ใน กระทรวงน้ำที่จะเกิดขึ้นมาใหม่หรือไม่จะเปิดประเด็นให้กับท่านผู้ชมได้ มีการวิพากษ์วิจารณ์และก็เสวนากันต่อนะครับพักสักครู่ครับ
คุณผู้ชมครับ นั่นคือเทปรายการสดจากเวทีเสวนาเรื่องการบริหารจัดการน้ำภัยแล้งหรือน้ำท่วมนะฮะจากเวทีสันเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ได้ฟังความคิดเห็นโดยสรุปแล้ว 2-3 ท่านที่ได้เกริ่นมาเราพอจับได้ว่าน้ำท่วมในปีที่แล้วเนี่ย จากประสบการณ์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นสามารถที่จะจัดการบริหารน้ำได้นะครับแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมีฝ่ายการเมืองเข้าไปควบคุมแล้วก็แทรกแซงทำให้การจัดการน้ำเนี่ยไปท่วมบางที่และประเด็นสุดท้ายที่เติมขึ้นมาจากการพูดคุยเมื่อสักครู่เนี่ยก็คืองบประมาณมหาศาลที่ได้ทุ่มเทให้ไปเป็นพันล้านกับการจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมวันนี้ถ้าเกิดว่า มีภาวะภัยแล้งขึ้นมางบที่ทุ่มเทลงตรงนั้นเนี่ยจะทำยังไงจะพลิกกลับมาจัดการเรื่องของภัยแล้งได้นี่น่าสนใจครับเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปครับ คุณผู้ชมครับยังคงเป็นรายการพลังพลเมืองภาคพิเศษ บนเวทีเสวนาการบริหารจัดการน้ำในสภาวะ น้ำท่วมและก็ภัยแล้งครับ เป็นการสนทนาเป็นการเสวนากันระหว่างผู้ร่วมเสวนาด้วยกันมีคุณสุริยสัยกตศิลามีคุณพิภพธงชัยมีคุณสิริชัยไม้งามและมีคุณกิติศักดิ์ล้ออุทัยและก็ดำเนินรายการโดยคุณทศพลแก้วที่มาจากเวทีสันเขื่อน สิริกิติ์ครับผมไม่ให้ผู้ชมได้เสียเวลากลับไปพบกับช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเสวนาติดตามการบริหารจัดการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ของประเทศไทยอีกนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราคุยกันมามากพอแล้วนะครับแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะบุคคลที่เราคิดว่าที่พยายามที่จะเป็น ผู้ที่ยกตัวอย่างทางสังคมได้แล้วก็เป็นที่ไว้ใจได้ก็คือพี่พิภพนี่แหละพอมาอยู่ที่นี่ปกติแล้วก็เขื่อนนี่เขาไม่ค่อยชอบกันนี่ถ้าพี่พิภพบอกว่าเอาละงวดนี้น่าจะพอไหวนะ
หลงเสน่ห์เขื่อน
<laughs> พอไหวเนี่ยเราก็ถือว่าเอาละเดี๋ยวก็ให้พี่พิภพช่วยมาดูแลพอว่าน้ำมาฝนมาเนี่ยพี่พิภพต้องมาดูแลที่เขื่อนแล้วทีนี้ตัวของคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ก็คือพาบรรดาผู้คนมาดูเขื่อนสองเขื่อนเนี่ยคุณสุชัยพอมาเอาสรุปว่าพอใจหรือยังเนี่ย
มันคงเป็นการนับหนึ่งของการทำงานนะครับ ซึ่ง เอาเฉพาะจุดที่มาทั้งสองเขื่อนทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ก็ต้องถือว่า เราได้ความมั่นใจกลับไปนะครับ ได้เห็นแผน ทั้งเฉพาะหน้าและก็ระยะปานกลางรวมทั้งระยะยาวนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
ผมคงไม่มีข้อเสนออะไรมากนะครับ แต่ว่าก็มี สองประเด็นที่ฝากทางท่านผอ.นะครับแล้วก็
อืม
ท่านผู้ฟังอาจจะลองดูนะครับประเด็นแรกก็คือเฉพาะหน้านี่ผมคิดว่า
ครับ
เราคงต้องยอมรับความจริงประการหนึ่งก็คือช่วงน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยการจัดการโดยภาครัฐตามลำพังเนี่ย มันไม่พอ มันเอาไม่อยู่
อืม
นะครับเราเห็นบทบาทของเอกชนภาคประชาสังคมเห็นกระบวนการจิตอาสามากมาย
อี ตอนนั้น
ในภาพใหญ่ ฝ่ายการเมืองฝ่ายนโยบายก็ต้องทำงานให้ที่ยืนให้บทบาทของชุมชนท้องถิ่น
อืม ครับ
ภาคประชาชนก็มามีส่วนร่วมในการบูรณาการนะครับกฟผ.ที่ดูในพื้นที่ก็คงต้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายชุมชนตามลุ่มน้ำนะครับประชาสังคมในพื้นที่ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานที่ทำอยู่แล้ว
อืม ครับ ฮะ
ก็วางใจได้นะครับในระยะยาวเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นนโยบายแล้วก็เป็น เรื่องที่ฝ่ายการเมืองเขาตระหนักยังไงเวลากำหนดนโยบายสาธารณะแล้วก็เห็นหัวชาวบ้าน
อืมอืม ครับ
นะครับว่านอกเหนือจากผลกระทบที่เขาต้องรับเนี่ย นะครับเขาจะมีส่วนร่วมหรือเป็นเจ้าของ
อืม
ในโปรเจกต์นั้นๆในนโยบายนั้นๆได้อย่างไรนี่ก็เป็นหน้าที่ที่ทางพวกเราคงต้องมาช่วยกันผลักดันรณรงค์ต่อนะครับครับ
ครับ ครับแต่อยู่ๆเนี่ยผม ห่วงว่าบางทีเนี่ยความเสียหายของประเทศเนี่ยมันก็เป็นผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มบางพวกเหมือนกันนะไอ้ก็เพราะวิพากษ์ ตอนหลังน้ำท่วมแล้วก็คือน้ำลดแล้วเนี่ยก็ห่วงว่าเนี่ยการใช้งบประมาณเนี่ยก็ห่วงว่ามันจะเป็นความชอบธรรมของนักการเมืองเพราะว่าประชาชนกลัวก็ไม่อยากเจอน้ำท่วมไอ้เนี่ยเรื่องก็เรื่องส่วนหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจอยู่ๆแล้วไอ้พรบ จะมายึดเขื่อนเนี่ยผมใช้คำว่าเอ๊ะอยู่ๆเนี่ยจะมายึดเขื่อนจาก มันเลยเถิดถึงขนาดนั้นพอดีว่าคุณศิริชัย ให้เอกสารผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาคุยด้วยว่ามัน ไอ้กระทรวงน้ำแต่ไม่นึกว่าขนาดนี้มันก้าวไปถึงขนาดนั้นแล้ว
ครับก็เป็นการเสนอของสสพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
จังหวัดสกลนคร
ครับ
ที่ได้เสนอกฎหมายฉบับนี้ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร
อ่า
แล้วก็ทาง สภาเนี่ยก็มีหนังสือมาถึงรัฐบาลรัฐบาลก็ขอความเห็นจากทางกระทรวงพลังงาน
ครับ อืม
เราเองก็รู้นะครับว่า วันนี้เนี่ยเขาก็เป็นโอกาสในการที่จะ ตั้งกระทรวง
อืม
ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเป็นอำนาจที่สามารถออกกฎหมายอะไรได้ เราก็ต้องไปดูครับว่าการตั้งกระทรวงเนี่ยมันมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องงบประมาณ โดยอาศัยสถานการณ์ของน้ำท่วมนั้นเนี่ยอ้างว่าเพื่อความ เป็นเอกภาพในการบริหารจัดการ
การบริหารจัดการน้ำ
มันไม่ผมคิดว่าการต้องข้อสังเกตนะครับที่สุดท้ายก็คือเอาเขื่อน นะครับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยไปอยู่